เฮ้ยข้างในมีข้างใน น่าจะตัวเดียวน่าจะตัวเดียว ถ้าจะเล่นเล่นได้นะ
จอดนี่ก่อนจอดนี่ก่อน จอดจอดนี่ ไหนนะมารถสีนะ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านได้ยินเสียงมันในบ้าน
มีวิ่งมานี่ละ สองตัวสองตัวสองตัว แต่แต่แต่
หมดยัง หมดยัง
ไม่รู้ว่ามันแค่เดาเฉยๆนะ ระเบิดแล้วสมองอะ
เฮ้ยยังยังยังนี่ใครระเบิดอ่ะ
ไม่รู้นะ อ๋อนี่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 
หมด
หมดหมด
หมดหมดครับ พอดีเลย
เฮ้ย
โอ้
อย่าติดนะอย่าติดนะอย่าติดนะ
ไปแล้วติดเลยไปไปไปวิ่งนะ ไม่เห็นจริงโทษทีโทษที
มีรถมามีรถมา ตัวเดียวอ่ะ
หมดตี้หมดตี้หมดตี้ไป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 เอารถนี้ไปไม่ให้บอดเปล่าวะ
โอ้มันมันมัน
ไม่ให้บอด
มันมาดีชิบหายเลย
อ้าว
ผมขับไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นไหน
ถ้าเข้าซ้ายนี่เจอตีนะไม่มีบ้านต้องออกขวาต้องรถ
โอ้ย
เอาลงทำไมอ่ะเอาน้ำมันหมด จันไรเกิด
ตรงนั้นมีคนนะ
กู
Marked a location.
กูจะเล่นที่ไหนก่อนดีวะเนี่ย
ไม่คว้างสมุกคว้างสมุกกันไว้
สมมติฝั่งนี้ไว้ก่อน
ปิดสมุกก่อนปิดสมุกก่อนครับปิดสมุกก่อน
เล่นที่บนเขานั่นแหละเพราะได้ยิงฟรีเลย
วงมาแล้ววงมาแล้ว
หมดแล้วบอกที่บนเขา
วงมาแล้ววง ตรงนี้ก็ระวังนะ
Marked a location.
ไม่รู้ว่าหลังนี้หมดหรือยัง
Marked a location.
อ๋อยังยัง
ใครใครมีข้าวสมกเคลี้ยงมาข้างหน้าหน่อย เราไปชิดกำแพงกันนะ เดี๋ยวค่อยๆอันนึงลูกนึง
ไปเลยเข้าได้แล้ว
มีไหม สโมกอ่ะ
มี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 
หลังกำแพงประตูเลย โอ้ยเสียหลบไม่ทันว่ะ
ขึ้นบ้าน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 ให้ได้ ขึ้นบ้านนี้ให้ได้
อืมไม่ได้วะทัน ไอ้แค่หลังกำแพงมีสองตัวตัวที่ยิงผมอ่ะ ขึ้นหลังเล่นเล่นหลังคาได้นะเพื่อน
เล่น
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นน่ะ หลบอยู่หลังกำแพงนั่นน่ะไม่เห็นอ่ะ
ไหน
เออนั่นน่ะต้นไม้บังนั่นน่ะต้นไม้บังอยู่นั่นน่ะ ลุกขึ้นดูลุกขึ้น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 ต้นไม้บังอยู่เออนั่นน่ะ เออ
มาคันมามา อยู่นี่อยู่นี่เพื่อน เฮ้ยใครเฟี้ยงอ่ะ
เพื่อน ไม่ไอ้ฝันนู่นนะ
นั่นไง
เอออยู่อยู่ในบ้าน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  ในบ้านพร้อมพร้อม
เอาหมอบไม่หมอบเบรกโอ้
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันติดแล้วเพื่อน โอ้โหประตูก็เปิดไม่ได้รอบนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่หลังกำแพงเพื่อนบ้านบ้านอีกฝั่งหนึ่ง เออแล้วก็อยู่หน้าเบอร์สองตัวหนึ่งในบ้าน อยู่ในตึกอะอยู่สองชั้นน่ะในบ้านอะ
บ้านไหนวะ
ประตูไม่ได้ ต้องเปิดประตู
มามามาเปิดประตูมา
อยู่ในบ้านนั่นเหลือตัวเดียวน่ะ
บ้านที่ผมยิงเหรอ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยฝั่งบ้านซ้ายเนี่ย
บ้านข้างหลังอะบ้านข้างหลัง
บ้านซ้ายเนี่ย
โอเคโอเค
มาแล้ว
เราต้องไป
มาไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไม่ไม่ชุบออกมาเข้าบ้านมาเบอร์สอง เนี่ยเนี่ยมาเข้ามาแล้วเบอร์สองเข้ามาแล้ว
เรียบร้อย